Out on the endless ocean, we tear along the gales, with rum inside our bellies, warm and freedom in our sails. A wayward bunch of scoundrels, assassins, thieves and slaves. The rich and blue bloods fear us when we hunt upon the waves. And when you see it coming, that flag of pale for black, no point in turning tail, there's no escaping our attack. Yo-ho, yo-ho, we row beneath the black flag, rollicking we go, we own the sea and sky. Yo-ho, yo-ho, we row beneath the black flag, rollicking we go, we bleed the kingdoms dry.
การทำงานเป็นสิ่งที่ดีพ่อเชื่อผม
จะ เดี๋ยวอัดแป๊บโอเคโอเคอ่ะสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในรายการ The FAIL GAMER นะครับแล้วเราก็อยู่กับลูกผมเนี่ย นะ เราก็อยู่เกมอ่ามาลาเรียฮะ
ดีจ้า
มาแล้วเนี่ย
มาลาเรีย เกมมาลาเรียโอ้ยโตมึงโต
ใครเป็น
เพิ่งซื้อมาฮะ จริงๆอ่าแล้วเราก็อยู่กับลูกผมไหนต๊อป
จริงด้วยเหรอ
ขอเสียงหน่อยลูกลูกกูอ่ะ
เอ้ยเจลาตินยังไม่ได้เข้า
ดีจ้า
อ่านี่
คือทางนี้ก็ได้นะพ่อ
นี่สต็อปซีโร่ฮะแล้วก็ อ่ามีอยู่ใน Skype คนหนึ่งฮะอ่าเอเจลาติน
เอ้ย
เจลาติน
เขาชื่อวุ้นเขา
เจลาตินที่
เจลาติน
ชื่อวุ้น
ยืมอ่ะ
นะเราเรียกเจลาติน
เจลาติน
ยังยังไม่ได้เข้าอะ
ตอนนี้กำลังมีปัญหาครับเราเรือนะครับ
เดี๋ยวจะเข้า เดี๋ยวมันจะเข้าเดี๋ยวสักพักโอ้ยแหลกจังวะ
ก็มีปัญหากับเรือนะ
ไปต๊อปไปเอาตัวรอดกันหน่อยแล้ว
คือ stream ต่อ
แหลกอีก
การขุดดินเป็นสิ่งที่ดี ขุดดินทำให้เรารอดได้
end stream ไป
ต๊อป
เข้าใหม่
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะพ่อ
ทำไรต๊อป
สำรวจแมป
สำรวจ map ด้วย เดี๋ยวจะเอาเริ่มชีวิตใหม่นะตั้งชื่อเป็นเริ่มชีวิตใหม่ดีกว่าไป
สร้างกำแพงไม่รู้กูจะทำเพื่ออะไรแต่กูอยากทำ เฮ้ยแล้วนี่ทำอะไรได้เนี่ย เพิ่งเล่นฮะอย่าว่ากันเลย ต๊อปไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะเที่ยวทองทองหน่อยอ่ะ
อะไรอะพ่อ
เนี่ย
ไหนพ่อ ไหน
ข้างบนหัวกูเนี่ยนั่นอ่ะ
พ่อพ่อพ่อคิดว่าสังกะสีไอ้พ่อ
ฮะ
มันคือแร่พ่อ
แน่
มันคือแร่พ่อ อืมพ่อ
ไอ้แล้วมันโยนของทิ้งได้ปะ แบบกูไม่เอาอ่ะโยนยังไงอ่ะ
โยนได้พ่อ
กดตัวทีกดตัวที
กดทีพ่อหรือไม่พ่อก็กด
กดที
อี เอส ซี แล้วก็ลากมันออกแค่นั้นแหละพ่อ
คืออะไรว่า อี เอส ซี
เออ
Escape อะ
อ๋อ X
ใช่ปะวะลืม
X S
โยนแม่ง
Exit ใช่เหรอ
Estimate X สิบ X อะไรสักอย่างอะ
Exit
ปี
แหม
Escape
ไป
อ่ามา
ห้องตายเฮ้ย
กดแท็บชิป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 อ่า
ทุยมันด่าตัวเอง
X เนี่ย Escape
มันด่าตัวเองเมื่อกี้
ว่า
อาเจตินกำลังที่เข้าเซิร์ฟนะครับรอครับใส่ password password อะไรนะเจ็ดสิบตัวป่ะ
ด่าพ่อมึงตาย แกล้งให้ตัวเองตาย
เอาเจ็ดสิบตัวใช่ป่ะเจ็ดสิบเฮ้ย accept เรียบร้อยรอแป๊บปื๊ด
ต๊อบลูกอยู่ไหนลูก
ปี๊ดเฮ้ยท็อป
ลูกอยู่ไหน
เดิน เดินเล่นเดินเล่น
โหลดในนี้เสร็จแล้วอ่ะ
เดินเล่นอยู่ไหนแล้วลูก
เล่นพ่อ
พ่อหลงพ่ออยู่กับกระต่ายน้อย
ซ้ายทางซ้าย
Merry Christmas นะลูก
ปา ปาร์ตี้เหลืองพ่อปาร์ตี้เหลืองอย่าเข้าปาร์ตี้ล็อกนะพี่นะพ่อ
ท็อปท็อปมี
เฮ้ยถ้าปาร์ตี้
เข้าปาร์ตี้เหลือง
คอมพิวเตอร์อะ
ล็อกกูก็ติดลิขสิทธิ์ดิ
เข้าปาร์ตี้เหลืองเข้าปาร์ตี้เหลืองโอเคเข้าปาร์ตี้เหลือง
ตอนนี้มาแล้วนะ
S P
ครับผมที่เหลืองขึ้นมา
S K S S C
มาแล้ว
เย่
ลูก ใครวะเนี่ย
อยู่ไหนต๊อบ ลูกกูหายไป
กดปาร์ตี้เหลือง กด E S C พ่อขวาขวากลางมันจะมีโล่สีเหลืองๆกดด้วยพ่อ
เฮ้ย ครับ
กดแล้ว
นั่นแหละพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อจะ
นี่โอ้โหรอด้วยดิ รอด้วยดิเฮ้ย
กูเห็นแล้ว
ไม่ต้องมา
รอด้วยดิ
จอมตก
รอด้วยดิ
กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยคอยรักมันนี่อาจจะ เฮ้ย ทำไมหัวมึงเหมือนกับเบจิต้าเลยล่ะ จะ เอ้ยช่วยกูด้วยแหละ ลงหนีสลามแบบ เฮ้ยสลามสลาม ไปไปไม้ครับนู่นไป
อืม
อะไรอะอะไรขุดขุด กูก็ข้องใจมันคือเหี้ยอะไรของมันวะ เกิดมานี่ไม่เคยจะรู้ว่ามันคืออะไร
ครับมึงจะวิ่งเป็นรีบไปไหนเนี่ยฮะ
ต๊อบมึงไปไหน
เราต้องขุด
สำรวจ map
วะเนี่ย
ไม้ก่อน
อยู่ไม่ต้องมา
ขุดไม้ก่อน
สำรวจ map
ลูกกูหาย
สำรวจ map ไม่ต้องมาหรอก
มาช่วยขุดไม้ก่อน
อ่ะแล้วกูจะไปยังไง
อ่ะทำไมกูไม่ได้ไม้
สำรวจ map มาสำรวจ map เฉ
ไม้
ย
เฮ้ยอย่าโดนไม้
ไอโด กูโดไปเหรอ
เปล่า
โอ๊ต ทำไมกูแหลก เน็ตกูก็
กูก็แหลก
กูก็ดีนะต๊อบว่าเน็ตบ้านมึงอะ
ๆหนึ่งเมกพ่อ
เฮ้ย pickaxe กู pickaxe ต๊อบ เน็ตบ้าน
เอ๊ะทำไม
อืม
เน็ตบ้าน
ทำไมดูเฟลเกมมันวาร์ปได้วะเนี่ย
อะไรนะพ่อ
เน็ตบ้านมึงใช่ไหมต๊อบ
เน็ตบ้านผม หนึ่งเมกพ่อหนึ่งเมกอย่าคิดมาก
มึงจ่ายคลิปจ่ายเน็ตไหมเนี่ย ต๊อบมึงจ่ายเน็ตไหม
มึง จ่ายทุกรอบพ่อ
ไปพูดอย่างพูดอย่างนี้อย่างนั้นเลย
จ่ายทุกรอบไม่ช้ายัง
สายแรงกูมีปัญหา
รอบนี้ยังไม่ได้จ่าย
สายแรง สายแรงมีปัญหาเน็ต ตอนนี้สายแรงมีปัญหาเน็ตร้อยเมกะกว่ามันอีก
เนี่ยขนาดเด็กหนึ่งเมกยังดีกว่าเด็กร้อยเมกเลยนะพ่อพ่อต้อง พ่อต้องจ่ายตังค์ให้ให้ค่าเน็ตให้ลูกนะพ่อ
โอ้ยเฟี้ยวหัวน้ำไหลขวดขวด
ตอนนี้ยัง สายแรงมีปัญหาตอนนี้โคตรกากเลยเนี่ย
ไม่เข้าใจหรอกว่ากูซน
เฮ้ยกูเจอใครว่าหัวสีม่วง
เฮ้ย โอ้กูโดนสลามลุม ไปละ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  หมดละ เย
อย่าเดินไปทางนั้นมัน
้
อันตราย
อืม
เอากูลงไปด้วย
ไอ้เจไอ้เบจิต้านี่ใครเนี่ย
กูนี่แหละ
เอ่อท่านชมพู่คนไหน
มีแต่คนเรียกกูเวทตาวะ
ไม่ต้องมา
ที่
ลงมาให้
ท่านชมพู่คนไหนนะที่มีความรู้เรื่องมาลาเรียเนี่ยบอกกันได้มั่งนะผมเพิ่งเล่นวันนี้วันแรกจริงๆครั้งแรกของชีวิต
ไม่ต้องลงมา ไอ้เบจิต้าไม่ต้องลงมา
ลงมาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยเจออะไรเจออะไรบางอย่าง
ไม่ต้องลงมา บอกไม่ต้องลงมานั่นไงเบจิต้า
อ้าวแตก แตกเลย
เบจิต้า เบจิต้าไม่เอาของกูไปแล้วเบจิต้า
เฮ้ยกูยังไม่ได้ อ้าอย่าลุมดิเฮ้ยแต่ลามันลุม
เออจะโอ้ยกูไม่น่าลงมาเลยกูไม่น่าลงมาเลย
เว้ย
อ้าอย่าลุม
เนาะ
เฮ้ยอยู่ติดตาม อยู่ต้องไม่โดนไปนะ
แยก แยกบ้านอยู่ใช่ไหมพ่อ
ปัก
เอ้ยกูได้แล้ว
ปักทอดดิ จะมืด
อ่ะ
มืด
มึงจุงเบย
มืด โลกนี้มืดมิด
ไอ้ บวกน้ำดิ
ปักทอด ปักทอดใช้
มีเลือดร้อยยี่สิบแล้ว มีเลือดร้อยยี่สิบแล้ว
ไอ้ตัวอะไรตัวอะไรมาตัวอะไรมาอ่ะ
อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ย
มืดมืดมืดอ่ะกูไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ต้อมช่วยกูด้วยไอ้ต้อมต้อมต้อม
กูอยู่ด้วย โอ้ย ไป ไปเอือดเอือดเอือด ตายห่าหมดเลย
โอ
น่าสง้สาร
ย
โดนกระทืบโดนตัวกระเตี้ยนี่กระทืบ
ไม่นะ
ตายกันได้ไงนะ
ไป ไปทางขวากัน
ว่ามึงว่ามึงไอ้เหี้ยแม่งเหมือนมีอะไรโผล่มาเลย
ป่าจังเกิลนี่ว่าลงไปสำรวจ
จึบ ไอ้เหี้ยกูข้องใจทำไมโอ้โหไอ้คนสร้างเทอร์เรียนี่มันไม่กลัวติดเลทอะเวลาไอ้นี่ดาบอะ แคป แคป ถามจริงมันมันมึงไม่กลัวติดเลทไอ้คนสร้างเทอร์เรีย
ทำไมมันแหลก
ทำไมวะ
เวลาไอ้นี่ดาบ
ทำไมอ่ะ
ๆแล้ว
เวลาคลิกซ้ายดาบ
ปกติมันจะไม่แหลกไม่ใช่หรอมันมันแหลกจังวะ
มันมันดูติดเลทหน่อยไหมต้อม
อะไรเหรอ
ดาบอะ เวลา
ดีไซน์ดาวนะ
เอ้ยกูมีดาบนินจากูมีที่ปานินจา
เออดาบอะเวลาคลิกซ้ายอะ มันดูมันดู
เย่
ก็อย่าคิดมากมันก็ไม่มันก็มันก็ไม่ติดเลทแล้วอย่าคิดมาก
ติดเลท เออแต่พ่อว่า
โอ้โหโอ้
มัน มันน่าจะติดเลทนะ ซึ่งสำหรับพ่อตอนนี้พ่อว่าพ่อ
กูมีชุด
เออ
ต้องการทอส เฮ้ยอะไรโยนทิ้งแม่งเฮ้ยอะไรโยนทิ้งแม่ง
ใช่
ไม่ใครช็อตวะ
ไม่ใช่ไหม
ไม่ค่อยมั้ง
จึ๊บปึ๊บจึ๊บเออตกแบบ
ใช่ไหมกูแน่นอน
ปีน ปีนปีน จึ๊บจึ๊บ
ช่วยคุณหน่อยเบื่อ
ขโมยทอส ไปแล้วสัตว์ไปแล้ว
ช่วยคุณหน่อย ไอหัวเท้า เอาทอดไม่ยืมหน่อย
อุ้ยมองไม่เห็นว่ะเอาไปข้างล่างเอาไปข้างล่าง
ฝั่งนั่นแหละ
โอ้มึงไปหาทอสมาดิ มันเหมือนเล่นไมน์คราฟภาคสองดียังไงก็ไม่รู้อะ แกไม่แหลกๆไม่ใช่เสียงไม้
เฮ้ยเย่
เอามันไม่ใช่เสียงไม้อาจจะมันคือเสียงอะไรวะเนี่ย
พัดลมเปล่า มันคือเสียงพัดลม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้บล็อกเหลืองๆเนี่ยขุดแล้วมันดังครืดครืด
อ๋อ
มันทราย
แล้วทำไมมันต้องดังงั้นด้วยวะ
ไม่รู้มัน
เอ้ยมืดจะหาแล้ว
เอ้ยทอสซี่
โอ้ย พอต่อ
เดี๋ยวขอให้คุณอ่าคุณคุณพ่อกับคุณเจลาตินตายอยู่ในนั้นนะครับ
ไอชิบหายเอ้ยกูขึ้นแล้วสัตว์ ทำไมลูกแช่งพ่ออย่างเงี้ย
คุณ <laughs> คุณพ่อกับไอ้เจลาติน
แต่ทุกไป
คุณพ่อกับไอ้เจลาติน
มันตรงนี้หน่อยมา เฮ้ยมีตรงนี้มีทางไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อะดอขึ้นไม่ได้ว่ะสัตว์
มีทาง
แยกบ้านอยู่ใช่ไหมพ่อ
ฮะ
ไม่แย่อยู่ด้วยกัน
แยกบ้านอยู่
ขึ้นไม่ได้ ไอ้เจลาติน
ฮะ
ช่วยกูด้วย กูขึ้นไม่ได้ เฮ้ยพอพอพอ เออนี่นำทางนี่แสงสว่าง
มีตรงนี้มีทางไป
แสงสว่างขุดดิ ทางสว่างเอ้ยเอ้ยของกูของกู
อุ้ยเจอหีบเจอหีบ เฮ้ย
อ่ะเปิดเปิดไงอ่ะ
โด
อ่ะเปิดไม่ได้เปิดดิ
โดขวาที่ขวา ได้หมดแล้วไม่ต้องนะที่ขวาไงเปิดอะ
แล้วไอ้นี่อะไรอ่ะทำไมกูเปิดไม่ได้อ่ะ
ที่ขวาดิ
เพราะพ่อว่ามีคนอีกคนนึงเปิดอยู่ไหมพ่อ
กูได้ silver nano แล้วทำไมกูเปิดอะไรไม่ได้เลยอ้าว
เอาไปทิ้งแนะนำ
อ้าวหาย
เอาพูดทิ้งพูดทิ้งเลย
เฉย
เป็นไงตอนนี้ตอนนี้กูมีชูริเคน
ตอนนี้กูได้ silver nano กูมี
อยู่สี่สิบเอ็ดอัน แล้ว
silver nano
มีหอกด้วยต๊อก ต๊อกมีหอกดูอืดทิม
โอ้ย slime มาจะ
อืด ทิมทิม เป็นไง
ไอหอกหัก
มืด ไอ้ข้างบนมีทางไป
งงมืดอะไรก็จะสู้ทางสว่างไม่ได้หรอกอ้าวแล้วกูหีบมาทำไมเนี่ย
อ๋อ อ้าว
อ้าวทอสหาย
มืดเลย
อ้าวทอสอยู่นี่
เออ ถือไว้นะอย่าปัก ขึ้นมา ขึ้นมาหน่อย อุ๊ย
จุ๊บปุ๊บอะไร
อุ๊ย
เอ้ยมีเสียงอะไรแปลกๆ
ทุบหินได้
เพราะเพราะทำอะไรกับไอ้เจ้าเจลาตินพ่อ
มันเสียงซอมบวยหัวพี่เฮ้ยใคร
เฮ้ยมีทางไปสลัมเฮ้ยตรงนี้ไม่สลัม
เฮ้ยกลัวข้างหลัง
ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบวยหัวขี
เอาไฟมันหน่อย้ อ้า
อ้าอย่ามาตรงนี้ กูไม่มีอาวุธ ไปโน่นละรอรอรอ
เฮ้ยกูไม่เจอคนไม่มีอาวุธ
รอไอเจลาตินตาย
อือ
ตายทำไมมึงไม่ตายวะไอเจลาติน
อือ
มาเดี๋ยวลง
เลยกูเหลือแปดเนี่ย
มาพ่อเดี๋ยวผมลงไปด้วย
เฮ้ยธนู โด
มืดมิด
ไม่มันไหลจังวะ
เฮ้ย
เนี่ยตรงนี้มีทางลงอ่ะตรงนี้หน่อย ไปแดกเลือดแป๊บ
ขุดดิ ขุดดิ ขุดกูบอกให้มึงขุดเออ
แล้ว
อู้อู้อู้ก้อนขี้
ให้ทิมให้ทิมให้ เอามาเยงตูดเสร็จแล้วได้แล้ว ลงไปลงไป
ขุดดิ ขุด เออ ขุดหินไม่ใช่ขุดทองนะขุดดิเฮ้ยทองทองกูขุด
ทอง
กูขุดทองอ้าวมองไม่เห็นแป๊บ
<laughs> ปิดไป
ขุดทอง
มันไม่ใช่ทอง
ขุดทองขุดทอง
มันไม่ใช่ทอง เอ้ยเดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน stick stick ที่มันปามันมีแสงอ่ะ โอ้เอ้ยเอ้ยทอง ทอง ทอง กูทอง
เฮ้ยมาตรงนี้สิ
ทองกูโทษหมดเลย กูโทษหมดเลย
มาตรงนี้สิ
ได้ห้าหนึ่ง ไปมา
ไอ้นั่นมันนั่นมันอะไรวะ
เอาไปมาจะไปดูแมงมุม เออนั่นแหละไปไปเอานั่นกัน
ไม่ ไปเอาใครไม่เอากูไม่เอากูไม่ตุ๊ด เฮ้ยกูมีทองห้า
ไม่ได้เอาไปจะไปตีไส้เดือน
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะยายแมลง
อุ้ยอ้า
อะไรวะโยนทิ้งไหมไอ้เหี้ยขอไฟหน่อยแล้ว มืดอ่ะ ขอไฟหน่อยดิ
เฮ้ยอุ้ยเจออะไร เจ็บ นี่ไงกูได้ glow stick แล้ว เอาติ๊กเกียร์เนี่ย
มองไม่เห็นโวย
ไปก่อน เฮ้ยอย่าดำน้ำดิ
เฮ้ย โยนอะไร silver
ตายแล้วเบื่อหายใจแล้วนึง
อันนี้อะไร
กินไป
โยน เออจะอะแล้วกูจะโยนทำไมในเมื่อโยนแล้วแม่งก็เด้งกลับมาหากู อืมโยนใหม่ เอา
เฮ้ยแม่มา มาช่วยกูตีแมงมุมหน่อย
ตายตายตายแน่แน่เจลาตินมึงตายแน่แน่ ต๊อบต๊อบ ต๊อบเรามีหีบเก็บของข้างบน
จ๋า มี
เออเอาไปขอเอาขอครัวทองเก็บ
โอ้ หายใจไม่ออก
ก็ตอนที่เขาสำรวจหมอเขาแบบ
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกอือหายใจออกแล้วผมเกือบตายเลือด
ต๊อบกูมองไม่เห็นทาง
ลงมาดิ
เออ มาละเอ้ย stop ใครทำอะไรลูกกูมึงทำอะไรลูกกู stop ฆ่ามัน stop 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 กูจะตายแล้ว stop ฆ่ามันฆ่ามันโอ้เลือดกูเหลือสอง ช่วยกูด้วยต๊อบขอไฟหน่อยแล้ว ต๊อบ ต๊อบ
อืม
ต๊อบ
จ้า
หากูหน่อยกูเจอ
ของไป save ก่อนดิเอาของไปเก็บก่อน
เจ็บทำไมตายของไม่ตก
เอาเหรอ ไง ของไม่ตกเหรอ
ใช่
โง่เหมือนไมครับ
ใช่
ตังแค่ตกอย่างเดียว
แต่ตังตังไม่จำเป็นด้วย
ตังแค่ตก
มาต๊อบได้
เฮ้ยจะตายแล้ว
ติ๊กมาแล้วเดี๋ยวกูวิ่งไปหา
เออกูอุตส่าห์ไปขุดทองมา
จะตายแล้ว
ไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูอุตส่าห์ไปขุดทองมา
อ๋ออย่าบอกนะพ่อตั้งหมวด hardcore อะ ตั้งตัวตั้งหู
ไม่ใช่เซิร์ฟก
มวดของ พ่อตั้งตัวละครของตัวเองเป็นไอ้นี่ใช่เวลา อ่ะตก
มีเดียม
ชัวร์เลย นั่นไง medium
เฮ้ย
โอ้เก็บไปเก็บของพ่อกัน
กูมองไม่เห็น
ของพ่อ ของพ่อตก
ตอบ
ตั้งตัวละครใหม่เลยนะ
ตอบ
นี่ได้กล่องของขวัญเปิดปั๊บได้อะไรวะ
ตอบกูมองไม่เห็น
โอ้ดังแข็งจริง เฮ้ยลงไปบูเองทิมทิม
ขุดทอง ทองทองทอง
ทิม บูบู
ตอบ
ทองทอง
บูบูบู
จ๋า
มีซอมบี้ด้วยล่ะ
ทิมอย่างเดียวทิม ไอ้ฉันนี่
ซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยอย่าตามกูมา
อ่าได้ทองฟรีด้วยฮะ
โดดนะอย่าโดดกูบอกมึงอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด ไอ้ไอ้โอ้ยสลามสลามสลามดูดูดู
โอ้ พวกนี้ไม่ค่อยจำเป็นเลย เฮ้ยแล้วล่อลงมาทำไม
โอ๊ย
ว้าว
ไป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 
แม่งแม่งเลือดตายหมดเลย
ไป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 
ช่วยเอง
นี่นี่อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะที่กูขุดอยู่เนี่ยต๊อบ ลูก
ฮะ
ที่พ่อขุด
มันคือทีม
มันคือลืม
เป็นแร่ที่กายที่สุดในเซิร์ฟ แร่จะขึ้นยังไง
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงนี้ระวังนะเดี๋ยวนอนนอนไฟฟ้ามาแล้ว
ตัวอะไร
กูบอกแล้วนอนไฟฟ้ามา
ฮะ
ตายเรียบร้อยเจอกูทิ่ม
หนอนน้ำดิน
เฮ้ยถ้าได้ยินเสียง นี่ไงถ้าได้ยินเสียงชึกชึกชึกนั่นแหละหนอนน้ำดินมา
หนอนน้อยดำดิน
เอานี่
เดี๋ยวไปเอาตัวทอสฟิตมาเล่นเลย ของเนี่ยเป็นตัวทอสฟิตเนี่ย
มีความรู้สึกว่าสิ่งเดียวที่กูทำได้คือการขุดลงไปเรื่อยๆ
นะเดี๋ยวพอเอาแป๊บนึงนะเอาแป๊บนึง
เราจะทำเนื้อเรื่องกันหรือว่า
จะไปเอาตัวนั้นเข้ามานะ
เนี่ย
เราจะเล่นกันแบบไร้สาระอาจารย์มืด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 มองไม่เห็น
เป็นไงแบบไร้สาระดีที่สุด
โลกนี้มืดมิด
ช่วยชาติบ้านเมือง
มืดมืด มืดมิดข้ามองอะไรไม่เห็นเลย ตอบ
จ๋า
ตอบช่วยกูด้วย
ตาย ไปตายดิตายแล้วเกิดใหม่
ตอบไม่รู้หรอกว่าในตัวพ่อมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย
ก็
อืออือออกอือสลามตอดกูเร็วๆอือ
ตาย ตาย
สลามตอดกู
ตายเนี่ย
อือ เอะเอะ เออ เอ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมดีเจ
จบไปจังวะ
เออน่าเดี๋ยวกูถ่าย
ชีวิตที่ไร้
part สอง